ฮัลโหล สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ สับแหลกนางงามเราก็อยู่กันที่ภูเก็ต เอ๊มาทำอะไรหรอ เพราะว่าการประกวด Mister International สองพันยี่สิบสี่ ไม่ใช่สิ การประกวด Mister International Thailand สองพันยี่สิบสี่ เขาเก็บตัวกันที่ภูเก็ตแล้วจ้า และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หาดกะรน เพราะว่าวันนี้นะเขามีกิจกรรมวอลเลย์บอลชายหาดที่แทนเทเรสค่ะ แต่ก่อนจะไปพบกับหนุ่มๆ เราไปชมบรรยากาศกันก่อนเลย มาภูเก็ต
โอ้โห
มีคำถามมาถามอุ้ยค่ะ
ครับ เอาแล้วไงถามอุ้ยเลยมา
ถ้าวันนี้ก็อดซิลล่าบุกภูเก็ต
อุ้ย
อุ้ยจะเอาอาวุธอะไรในภูเก็ตไปสู้กับก็อดซิลล่าคะ ดูสิว่าเราเจอใครเอ้ย ใครอะหล่อจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะฮะสวัสดี Welcome to ภูเก็ตนะครับ
อืม แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ในตอนนี้ วันนี้เราจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆฮะ
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศของการเล่นวอลเลย์ริมชายหาด เออ
ดีดีทะเลสวย
ใช่ สวยมาก Welcome นะฮะบอกเลยว่าอุ้ยอยู่มาแล้ววันหนึ่งน่ารักที่สุดคือแบบ
ๆนะ
คือ
จริง
ชาวภูเก็ตเป็นอะไรที่เป็นกันเองมาก แล้วก็น่ารักทุกคนเลยครับ
จริงค่ะ
จริงๆ
จริงและรอบนี้เอ็มไอ
ครับ
มาภูเก็ต
โอ้โห
อืมแซ่บมาก
เขาเรียกว่าภูเก็ตต้องเด็ดจริงๆรอติดตาม
วันนี้สับแหลกมาภูเก็ตก็ไม่ธรรมดาค่ะ
เออ
มีคำถามมาถามอุ้ยค่ะ
ครับ เอาแล้วไงถามอุ้ยเลยมา
ถ้าวันนี้ก็อดซิลล่าบุกภูเก็ต
อุ้ย
อุ้ยจะเอาอาวุธอะไรในภูเก็ตไปสู้กับก็อดซิลล่าคะ เออ
เออ ผมจะเกณฑ์ประชากรทั้งหมดของภูเก็ตมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจของคนภูเก็ต
นี่
ใช้ปัญญาและมันสมอง
อืม
ทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็จัดการก็อดซิลล่าเพราะว่าที่นี่เขาบอกเลยว่าประชากรที่นี่เขารักกันแบบอย่างเหนียวแน่นก็อย่างที่บอกว่าทีมภูเก็ตมาในครั้งนี้คือแต่ละคนเนี่ยแต่ละเจ้าของเจ้าของร้านแต่ละที่เนี่ยคือเขา
อืม อ๋อ อืม
co กันแบบว่า
อ่า
ช่วยกันอย่างสุดฤทธิ์คือเขารู้ว่า MI Thailand มาในปีนี้คือเขาเต็มที่มากๆครับ
ค่ะ อ่า
ที่จะเอาไป
อวยเจ้าภาพสุดฤทธิ์
ถูกต้อง <laughs> นี่แหละครับที่จะเป็นหนึ่งใน
นี่แหละค่ะ
อาวุธหลัก
เออ
ที่จะไปต่อสู้ก็อดซิลล่ายังไงชาวภูเก็ตชนะแน่นอนครับ
เออ ชาวภูเก็ตชนะแน่นอน แล้ววันนี้เอ็ม
เออ
ไอ มาร่วมกับชาวภูเก็ตแล้วค่ะ
ครับผม
อวยก็อวยให้สุด
ถูกต้องเราต้องอวยให้ถึงที่สุดครับ
อวยก็อวยให้สุด ก็อดซิลล่าบุกเมือง เจจะเอาอะไรไปสู้กับก็อดซิลล่าค่ะเลยค่ะ
กุ้ง lobster ครับ ของร้านตู้กับข้าวอะไรเงี้ยเนื้อมันแน่นเนื้อมันฉ่ำ
อ่า อ่า อ่าอวยเจ้าภาพกันสุดฤทธิ์
ถืออย่างเงี้ยครับทุกคนใหญ่มาก
ของเราหนุ่มๆเราก็เจออีกหนึ่งหนุ่มค่ะน้องเช
สวัสดีครับ
เชหล่อจังเลย
รุ่นพี่นะครับเป็นรุ่นพี่นะฮะ ผมมาในฐานะรุ่นพี่
อืม
เพราะว่ามันมีมันมีคนที่ผมรู้จักหลายๆคนประกวดปีนี้
อ่า
หนึ่งในนั้นคือเพื่อนสนิทผมด้วย
spoil ได้ปะใครอะ
พูดได้เหรอพูดได้เหรอ
อ่ะอักษรย่อ
สอนย่อพอตว พอตว
พี่ตะวันโอ้โหย่อเลย
ผมไม่ได้พูดนะครับ
อันนี้คือคิดมาแล้วพันสองร้อยโลพัทลุงสุราษฎร์
คิดมาแล้ว ใช่ ใช่คบกับเขียงนี่แหละ
โคกกระเขียง
ใช่
กลับไปสุราษฎร์ไป
แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนแหละเนาะ
ให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละอ่าแต่คนนี้คือโตมากับผมตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
เออ นี
ก็เลยแบบแอบแบ่บ นะนิดนึงนิดนึง แต่จริง ๆ คือเชียร์ผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ อืม วันนี้ เรามาถึงภูเก็ตแล้ว
อ่า
ก็อดซิลล่าบุกเมือง
คอซิล่าบุกเมือง
แล้วเชจะต้องหาอาวุธไปสู้กับก็อดซิลล่า
ครับผม
ในภูเก็ตวันนี้เชจะเอาอะไรไปสู้กับก็อดซิลล่าค่ะ
อ่านึกได้แล้ว
อะไร
ถ้าเป็นผมนะฮะ
อะไรคะ
ผมโตมากับหนังสัตว์ประหลาด หรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไคจู ถ้าเป็นของภูเก็ตและเป็นร้านอาหารที่เราเพิ่งไปมาเป็นสปอนเราด้วย
เอ
คือร้านตู้กับข้าว
อ
และมีสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งตัวที่ใหญ่มากๆนั่นคือ
อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ
กุ้ง lobster ครับ ของร้านตู้กับข้าวอะไรเงี้ยเนื้อมันแน่นเนื้อมันฉ่ำ
อ่า อ่า อ่าเขาเรียกเอากล้ามกุ้งไปจิ้ม
จำขึ้นมาอีก
จิ้ม นี่อย่างนี้ทุกคนคะ รุ่นพี่ควยเจ้าภาพกระสือ
ไอเดียปะ
เออเอาก็ดีนะ
ดีครับต้องมาที่ร้านตู้กับข้าวด้วยนะครับ เพราะว่าผมกินมาแล้วตัวเท่านี้ถืออย่างเงี้ยครับทุกคน ใหญ่มาก
อิจฉาใช่ไหมคะนี่มาไม่ทันก็อิจฉาเหมือนกันค่ะ
อิจฉาใช่ไหมฮะ
<laughs> เราได้ข่าวเราติดตามคุณในไอจี
โอ้ยขอบคุณครับ ยังไงฝากไอจีด้วยนะ
ได้ค่ะ ได้ข่าวภารกิจใหม่ บทบาทใหม่ ลูกเรือแอร์เอเชีย
อ่าใช่ครับเรื่องเรือแอร์เอเชียครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะการแบบว่าเราทำหน้าที่ลูกเรือ
อืม ต้องบอกว่าการเป็นลูกเรือนี่คือเปลี่ยนก็เรียกอะไรเปลี่ยนบทบาท
เหนื่อยไหม อืม ค่ะ
เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่ง way ที่เรารู้สึกว่าเราชอบและตื่นเต้นกับมันมากๆเลย
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของผมนั่นเองนะฮะแต่ก็ยังมีการจัดตารางเวลาในการที่มาทำงานในวงการด้วย
อืม เลิศ
อ่าถ่ายละครซีรีส์นะครับ แล้วก็เดินแบบนะครับ ยังไงเร็วๆนี้ใกล้
อืม
on air ผมฝากผลงานด้วย
ฝากเลยค่ะ ไหนๆมาแล้วเอาฝากเลยฝากเลย
อ่า The Sweetest Taboo นะครับ ความรักต้องห้ามเลยอ่ะ ความรักต้องห้ามของ ศีลธรรมในใจของคนไทย
อื
อื
ม
ม ถ้าเป็น Monomax นะครับ เรื่อง
ค่ะ
เรื่องอ่า
เอ้ยฉันหัวเราะแบบสะใจมาก
จริงๆ ไม่ได้ลืมนะครับ ผมอยากให้เซอร์ไพรส์เพราะผมเล่นเรื่องนี้ผมเล่นเต็มเรื่อง
เออ อื
อ่า
มเต็มเรื่องว่ะอยากดูเชแบบเต็มตัวเต็มเรื่องก็ไปตามไป
ต้องติดตามใน ไอ จี นะครับอ่าขอไม่บอกแล้วกันปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
เออเห็นไหมเห็นไหมขายของขายของ สวัสดีค่ะ
โอ้ยแสงแสงเข้าหน้าไหมครับ
ย้อน ย้อนแหยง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 
ย้อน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 แหยงแสงบอก
ย้อนแหยงค่ะ
อ่าชัดมากเลยครับ
เป็นไงบ้างคะภูเก็ต
ดีใจมากแล้วก็ hap happy มากเลยครับผมขออนุญาตถือให้นะครับ
เนอะ โอ้ย ตัวเล็ก
นั่งรถทัวร์มาหรือนั่งเครื่องบินมาครับ หรือว่านั่งเกวียนมา
นั่งเครื่องบินค่ะ นั่ง
ว้าว
บินมากับบางกอกแอร์เวย์
กอกแอร์เวย์เอเชียบูติกอะไร
แอร์ไลน์เออ
อ่าสปอนต้องรักเราแล้วครับ
อวยสปอนสุดค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะภูเก็ต
ขอบ อันนี้ ดีมาก feel ดีมากแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยครับผม
วิวดีดี วิวดีดีเพราะว่าหน
เขาหุ่นุ่มเอ็ม
มๆเตรียม
ไอครับผมทั้ง ยี่สิบเก้า คนและอีกหนึ่งคนก็คือแม็กนั่นเองนะฮะ MI
น้องโอ๊ต
ไม่ใช่ครับแม็กครับ เอ็ม ไอ ยี่สิบเก้า ครับผม
เนี่ยเนี่ยรอบเนี้ยว่าจะไม่สัมภาษณ์แล้วเนี่ยว่าจะไม่คุยแล้วเนี่ยไปดีกว่า
รอ ไม่เอากรรม ก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่เคที่
เออ
จริงๆก็ขอบคุณพี่เคที่นะครับที่แบบทำให้แม็กต้องเกิดในวันนั้น
อ่าฮะ ใช่เนี่ยเขาเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก
ใช่ถ้าไม่ ถ้าไม่มีความสลวนของพี่เคที่ก็ไม่มีน้องโอ๊ตหรือน้องแม็กในวันนี้
อย่าไปบอกเขาสิสรวนเอาละค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนคะเกมกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ที่เราจะดูนะคะ เราไม่ได้ดูเกมค่ะ เราจะดู หนุ่มๆบอ
อ่าแต่ผมก็มีของดีให้พี่ดูนะแต่พี่จะสนใจหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวบอกว่าจะงาน
ไอ้สีดำสีดำสีดำงั้นผมขอตัวก่อนพี่เคที่
สีดำสีดำ ไปค่ะ ไปค่ะ เราไปดูผู้ชายกันค่ะ สวัสดีค่ะ จากเพจไหนคะ
สวัสดีค่ะ Beauty Pageant Global ค่ะ
มันมืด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 
อ่ามานี่มันมืดนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราเห็นผู้
เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่ภูเก็ตค่ะ
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ
อินเทอร์เลสนะคะร้านอินเทอร์เลส
ที่หาด กะรน
ใช
ร้าน่ทานเทเรส
ใช่ทางทะเล
และเขาจะมีกิจกรรม
แข่งวอลเลย์บอลชิงเงินรางวัลนะคะ ใครชนะน่าจะได้สองหมื่นบาท
ว้าย และที่สำคัญคือผู้เข้าประกวดถอดเสื้อด้วย
ฉ่ำค่ะ
ฉ่ำค่ะ ตอนนี้ก็ฉ่ำเหมือนกันค่ะเหงื่อ
ใช่ ไม่ใช่หรอกกระเทยก็เห็นแล้วว่า อืม เดี๋ยวก่อนส่องแป๊บ
อืม
ถ่ายรูปแป๊บ
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะคะ
แล้วแบบ อืม
โอเค
อืม โอเคค่ะ เจอกันนะคะ
ค่ะ
โอ้ เหมือนในหนังเลยอ่ะก็อดซิลล่าบุกภูเก็ต
เออ เอเจจะเลือกอาวุธอะไรไปสู้กับก็อดซิลล่าคะ
ผมเรียกป๊าป๊าหมาม้าครับอุ้ยป๊าป๊ายายาอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ามามา ป้าป๋ายายา
ป๊าป๊ายายาโอ้โหดิ
นี่ น้องเอเจ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จากสับแหลกนางงามค่ะเป็นไงคะวันนี้ที่ภูเก็ต
ครับผม โอ้โหวันนี้บอกเลยว่า
เป็นไง
เจอที่ภูเก็ตแบบ อาหารก็อร่อยแบบกินทั้งวันทั้งคืนแล้วก็รู้สึกแบบเล่นกีฬามาก็เหนื่อยด้วยฮะไปล่องเรือ
เนาะ เนาะ อ่า
ได้ทำกิจกรรมมากมายครับผม
ลูกเอ้ยน่ารักเหลือเกิน
ครับผม ครับผม
พี่มีคำถามค่ะ ถ้าก็อดซิลล่าบุกภูเก็ต
ครับโอ้ เหมือนในหนังเลยอ่ะก็อดซิลล่าบุกภูเก็ต
เออ เอเจจะเลือกอาวุธอะไรไปสู้กับก็อดซิลล่าคะ
ผมเรียกป๊าป๊าหมาม้าครับอุ้ยป๊าป๊ายายาอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ามามา ป้าป๋ายายา
ป๊าป๊ายายาโอ้โหดิ
ทำไมคะทำไมเป็นป้าป๋ายายาคะ
ก็ว่า มันเก๋ดีครับ
เก๋ดี
ใช่ฮะ
ได้แต่งชุดพื้นเมือง
ใช่ฮะมันรู้สึก
ไปสู้
ไปสู้แบบสู้แบบให้เกียรติให้เกียรติแบบไปสู้อ่ะใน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 ฐานะเกียรติที่เรามาภูเก็ต
อ่า อ่า
ใช่ครับจะได้เห็นวัฒนธรรมว่า เราก็สามารถเป็นชาวภูเก็ต่
อา
สู้กับก็อดซิลล่าได้
เอ อบ้าป่ายายาเออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ ได้อยู่ได้อยู่ไปไม่ได้
เย้ได้อยู่เออได้อยู่ได้อยู่
อ๋อยี่สิบสาม
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเออ
ใช่ใช่วันที่ยี่สิบสามนะครับก็ว่าอย่าลืมนะมาดูว่าผมได้นะชุดว่ายน้ำนะครับผม
ค่ะ ดูไลฟ์ก็ได้ค่ะใครไม่ได้มาภูเก็ตดูไลฟ์ก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครมานะคะรีบค่ะเพราะบัตรจะหมดแล้วมั้ง
ใช่ดูอะไรก็ได้ ใช่ครับ จะหมดแล้วพี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยรีบมานะคะเดี๋ยวบอกเลย
อย่าลืมมาดูความฮอตของพวกเราทั้งสามสิบคนนะครับ
ภูเก็ตจะลุกเป็นไฟและยี่สิบสี่มี prelim นะคะเล่นกันหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
คุณวอมจะเลือกอาวุธอะไรในภูเก็ตไปสู้กับกอซิลล่าคะ
ผมเลือกไอศครีม
ไอศครีม
บีโกหมอยก็อดซิลล่าต้องชอบเพราะมันหวานเขาจะใจเย็นลง
สวัสดีค่ะ
โอ้เห็นเห็นในกล้องด้วย
เห็นไอ้กล้องด้วยอ่ะมาด้วย
ใช่
เป็นไงคะวันนี้ที่ภูเก็ต
สนุกมากครับก็จริงๆชอบภูเก็ตอยู่แล้วชอบทะเล
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็
เนาะ
ดีใจมากที่ได้มาเก็บตัวที่ภูเก็ตแล้วก็
จริงค่ะ
ที่สำคัญเป็นทีมภูเก็ตดูแลด้วยก็ไว้ใจได้เลยว่าทีมภูเก็ตแบบว่าดูแลอย่างมืออาชีพแน่นอนใช่ครับ
อ่า มาค่ะอุ้ยอวยสุดฤทธิ์แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณวอม
วันนี้เราอยู่ที่ทันเทเรสครับเป็นร้านอาหารเป็น beach club
เนาะ
แต่ beach club เนี่ยก็คือจะมีทั้งเอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยครบเลยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรามาเล่นวอลเลย์บอลนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่บรรยากาศดีมากคุณวอม
ใช่
แล้วก็แบบช่วงพระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะ
ใช่เป็นแบบว่า sunset
วิวก็สวยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ค่ะสับแหลกนางงามมาถึงภูเก็ตมีคำถามอีกแล้วค่ะอีกแล้วคุณวอมบอกอีกแล้ว
ครับ อ่า โอเคถามว่า
ถ้าก็อดซิลล่า
ครับ
บุกภูเก็ต คุณวอมจะเลือกอาวุธอะไรในภูเก็ตไปสู้กับก็อดซิลล่าคะ
ผมเลือกไอศครีม
ไอศครีมทำไมคะ
เมนูบีโกหมอยของร้าน บิทอรี่
เอ ทอรี่
ใช่
ทำไมคะ
เพราะมันอร่อยครับก็อดซิลล่าต้องชอบเพราะมันหวาน
แล้วเขาจะใจเย็นลง
และเขา เขาจะใจเย็นลงใช่ครับ
เออ อันนี้ดี อันนี้ดีเออ
<laughs> ครับ กินหวานจะได้ใจเย็นๆเนาะ
เออดีค่ะ
รอบต่อไปเป็น swimsuit competition ครับจะจัดที่ศูนย์การค้าจังซีลอนใช่ก็คือเดินกันกลางศูนย์การค้าเลยเป็นชุดว่ายน้ำเป็น
อืม ค่ะ คุณพระ
รอบที่เอ่อคนทั่วไปสามารถเข้าได้แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
อืม อ๋อเป็นรอบเปิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อันแล้วได้ข่าวว่า prelim ก็ที่ภูเก็ตด้วย
prelim ที่ภูเก็ตเหมือนกันตอนนี้บัตรใกล้เต็มแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจไปดู
ค่ะ
prelim นะครับอย่าลืมซื้อบัตรนะครับติดตามได้ที่
อืม ซื้อตั๋วบินมาเลย
ติดตามได้ที่ MI Thailand นะครับ Facebook นะครับจะมีลิงก์อยู่สามารถเข้าไปจองเอ่อบัตรได้เลยครับ
ค่ะ น้องอิมจะเลือกอาวุธอะไรในภูเก็ตไปสู้กับก็อดซิลล่าคะ เอาอะไรก็ได้อะ
เอาเป็นขนม อังกูไหมครับ ก็คือเดี๋ยวให้ตาเต่าพวกนี้แหละมันรวมพลังกันก็สู้กับตัวกอซิลล่านะครับเพื่อจะได้เอาชนะให้ได้
เออ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้อง
อิมครับผม
อิม
เอ็ม ไอสองสามครับ
เอไอสองสามค่ะ เป็นไงบ้างคะภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตอ๋อจริงๆว่าแบบ
ภูเก็ต
บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็
ค่ะ
หนุ่มสามสิบหนุ่มทาภูเก็ตร้อนขึ้นไปอีกนะลุกไปอีกลุกเป็นไฟเลยทีเดียว
ร้อนไปอีกโอ้ทีมภูเก็ตดูแลดี
จริงๆครับที่ภูเก็ตดูแลดีมากทำทุกอย่างเป๊ะแล้วก็เนียบรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูดูสะดวกสบายแล้วดูแบบดีมากๆก็ขอบคุณพี่คิมและพี่กบมากๆเลย
ดีเนาะ จริง จริง มากมากๆค่ะวันนี้สับแหลกนางงามและ
เลย
เอ็ม ไอ มาภูเก็ต
ใช่ครับผม
มีคำถามมาถามน้องอิมค่ะ
ได้เลยครับผม
วันนี้ถ้าก็อดซิลล่าบุกภูเก็ต น้องอิมจะเลือกอาวุธอะไรในภูเก็ตไปสู้กับก็อดซิลล่าคะมีคนภูเก็ตเอาอะไรก็ได้อะ
เอาเป็น เอาเป็นขนม อังกูไหมครับใช่ไหมอังกูไหมขนมเขาเรียกว่าขนมเต่าอะครับ
ฮะ ขนมเต้า
ขนมเต่าที่เป็นตัวสีแดงๆเป็นขนมที่มีพิธีไหว้เต่าของประเพณีของภูเก็ต
โอ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็น้เต่าตัวเล็กๆอะครับก็คือเดี๋ยวให้ตาเต่าพวกนี้แหละมันรวมพลังกัน
ค่ะ
มันยิ่งใหญ่แล้วก็สู้กับตัวกอซิลล่านะครับเพื่อจะได้เอาชนะให้ได้
เออ แล้วขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยครับมันจะเป็นแป้งมันจะเป็นแป้งแล้วก็ข้างในก็มีไส้ถั่ว
ไส้ถั่วอร่อยอร่อยอร่อยมากครับเพิ่งเคยกินที่นี่ครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าประทับใจ
ค่ะ ตอนนี้ นี่ความรู้แน่นขอโทษนะคะ ตอนนี้เอ็นดูอิ่มมากค่ะเพราะว่าอิ่มต้องหัว เดี๋ยวอีฉันจะพยายาม
ได้ครับ
อิ่มนะคะ
ครับผม
ค่ะ เอาขนมเต่าไปสู้กับก็ซิล่า
ขนมต่างใช่ครับผม
ก็ซิล่ากินขนมแล้วจะอารมณ์ดี
อารมณ์ดีแน่นอนนะฮะเพราะขนมภูเก็ตอร่อยมาก
โรย
อร่อยแรงอร่อยแรง
นี่